สวัสดีค่ะ มากินสับปะรด มันหวานมาก แต่ถ้าทางเขาจะแช่น้ำเกลือ น้ำเกลือพี่น้อง ใส่เกลือนิดนึง มันก็จะเป็นหวานๆ เค็มๆ นิดนึงนะพี่น้อง แต่ว่ามันลงตัว มันแซ่บแซ่บ ข้อยก็เลยอยากมาบรรยายบอกว่ามันแซ่บขนาดใด อัดคลิปแล้วล่ะ แต่ว่าบ่จุใจต้องมาบอกว่ามันแซ่บขนาดใด <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง มันอร่อยมาก แล้วเขาก็ตัดแต่งให้แบบว่าพอดีจับเลยพี่น้อง ชื่นใจมาก อยากจะให้เพื่อนๆ ได้กินจังเลย สับปะรดที่หวานชื่นใจพี่น้อง หวานมาก คิดว่าเขาเจ้าต้องแช่น้ำเกลือพี่น้อง มันจะมีเค็มนิดนึง ระหว่างมันลงตัวบ่ต้องใส่พริกเกลือมันก็แซ่บนะ มันแซ่บจุง แซ่บจุงจุง ชอบกินสับปะรดไหมคะ ใครมาเห็นก็กดติดตามให้หน่อยนะคะ แล้วก็กดใจให้เป็นกำลังใจด้วยค่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ